สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ และผู้ที่มีลัคนาตามปฏิทินไทย โหราศาสตร์ไทยอยู่ที่ราศีมีน ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพยากรณ์เป็นภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าพลังงานออกมาแล้วไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ ปล่อยทิ้งไป แต่ว่าถ้าพลังงาน ตรงกับใจก็น้อมรับมาใส่ตัวนะคะ ค่ะ เอ่อ ขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังจักรวาล พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรด ส่งมายังไพ่นะคะ ว่าชาวราศี มีน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีมีน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอพลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงาน พระผู้เป็นเจ้าในจักรวาลนี้นะคะ ขอพลังงานด้วยเถิด ชาวราศีมีน แรกกันนะคะ สามหัวสามดาบนะคะ Ten of Wands Ten of Pentacles อืม The Devil โอ้โห ไพ่ออกมาแบบว่า ผ่านพ้นสถานการณ์ที่เจ็บปวดมาพอสมควร Two of Wands The Tower ขึ้นคู่กันเลยนะคะ กับ Three of Swords Nine of Wands Two of Pentacles Five of Pentacles อืม ไพ่ค่อนข้างที่จะสับสนมากนะคะ King of Pentacles เหมือนกับว่าพลังงานออกมาเป็นสองขั้วนะคะ พลังงานขั้วลบและพลังงานขั้วบวกออกมา เปอร์เซ็นต์ เอ่อ โอเคอะ พลังงานขั้วบวกเยอะกว่า แต่พลังงานขั้วลบก็เกาะกินใจชาวราศีมีนอยู่นะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาไม่นานหรือกำลังจะคืบคลานเข้ามาในช่วงระยะต้นเดือนนี้ มันทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญสิ้นบางสิ่งบางอย่างที่มีความสำคัญต่อจิตใจไปนะคะ เอ่อ มองได้สองอย่างนะคะว่า หนึ่งก็คือตัวคุณเองกำลังที่จะคิดที่จะ เอ่อ ตีจากใครบางคน หรือกำลัง เอ่อ จะหมดความสำคัญนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ จะ จะจบความสัมพันธ์กับคนรัก หรืออาจจะจบความสัมพันธ์กับมิตรภาพบางมิตรภาพนะคะ ที่ไม่ใช่ความรักแบบชู้สาวนะคะ อาจจะมีการผิดใจกัน การหักหลังกันเกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยอมรับไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้มันจบลงใน ในระยะเวลาอันสั้นนี้นะคะ มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ และด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ มันทำให้คุณมีเวลาที่จะมาโฟกัสงานมากขึ้นนะคะ มีเวลาที่จะมาโฟกัสงานมากขึ้น ทำงานหนักนะคะ ทำงานหนักมาก อาจ คุณอาจจะเคยถูกดูถูกทางสังคมไหม หรืออาจจะเคยถูกล้อ ถูกอะไรต่างๆนานา ในเรื่องของ เอ่อ ความไม่จริงใจในการคบหาสมาคมกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนรัก คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขา เอ่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณปวดใจอ่ะ คุณปวดใจ คุณรู้สึกไม่ดีกับความรักครั้งนี้ คุณอยากเป็นคนจบความรักครั้งนี้ซะเองนะคะ คุณ คุณจะขอเลือกเดินออกมาเอง คุณจะขอเลือกไปเองประมาณนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะเลือกเดินออกจาก เความสัมพันธ์ครั้งก่อนครั้งเก่านะคะที่มันเคยผูกพันกันมา คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณขอเป็นฝ่ายเดินออกมาดีกว่านะคะ ก็มันก็จะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีพลังงานของ การงาน การเงิน ซึ่งโอเคแหละ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของความรักนะคะ คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในเรื่องของการงานของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนัก แต่คุณสามารถที่จะสร้างฐานะ สร้างความสุขให้กับครอบครัวของคุณได้ คุณได้รับโอกาสดีๆ คุณมีเวลาที่จะมองธุรกิจของคุณ หรือว่าโฟกัสงานของคุณได้มากขึ้น คุณสามารถ make money เงินได้มากขึ้น ฐานะของคุณดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น การเงินการงานดีขึ้น เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดหวังหรือคุณไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ มันมาจาก เอ่อ มันมาจากเหตุการณ์ที่มันเคย มันเคยเป็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อน อาจจะเมื่อหลายปีมาแล้ว คุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่คุณลำบากในเรื่องของการเงินนะคะ ลำบากในเรื่องของการเงิน การหมุนเงินไม่ทัน การใช้เงินแบบระมัดระวังนะคะ คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วครั้งนี้ที่ผ่านมาคุณก็อาจจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้มันเหมือนกับเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ต่างๆ มันแปรเปลี่ยนนะคะ มันแปรเปลี่ยน มันทำให้คุณ <coughs> ขอโทษค่ะ มันทำให้คุณมองออกแล้วว่าคุณควรจะปรับตัว ปรับกลยุทธ์ ปรับธุรกิจ ปรับหน้าที่การงาน ปรับการทำงานของคุณยังไง ให้คุณสามารถไปต่อได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแบกภาระแหละ มันหนัก มันหนักอึ้งสำหรับคุณ แต่คุณไม่มีทางเลือกนะคะ คุณต้อง ต้องทำมันให้สำเร็จประการเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเดียวเท่านั้นที่คุณต้องทำคือทำให้สำเร็จแล้วก็เกิดความสุขนะคะ ในครอบครัวของคุณ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ความสุขต่างๆในครอบครัว ความสุขด้านการเงินการงานของคุณกำลังเดินทางมาถูกทิศทางแล้วนะคะ คุณจะพบกับธุรกิจที่ใช่ คุณจะพบกับการงานที่ใช่ การลงทุนที่คุณลงทุนไปแล้ว ลงทุนลงแรง คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ เอ่อ เต็มกรอบ เป็นกอบเป็นกำนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณได้อย่างเสียอย่าง ตอนนี้เหมือนอารมณ์ว่าได้อย่างเสียอย่างนะคะ อาจจะเสียความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของการเงินคุณกลับดีมาก อย่างเงี้ยค่ะ คุณกลับดีนะคะ คุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของการเงินเลย แต่ว่า เอ่อ ในไพ่ในอดีตเนี่ยก็บอกว่าคุณเคยเดือดร้อนในเรื่องของการเงินหรือการหมุนเงินไม่ทัน เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณ แต่ในปัจจุบันนี้คุณรู้ลู่ทาง คุณหาทางออกได้แล้ว และคุณก็รู้แล้วว่าคุณต้องทำยังไงนะคะ ให้สถานการณ์แบบนี้มันผ่านพ้นไปได้ คุณคือ เอ่อ คนหนึ่งที่เฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหานะคะ คุณมักจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์ที่คุณสะสมมาค่ะ มาช่วยเหลือตัวคุณในยามที่คุณเจอสถานการณ์ยากลำบาก คุณมักจะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเคยเกิดขึ้นกับคุณเสมอ เมื่ออดีต แล้วคุณก็นำเหตุการณ์นั้นๆมาประมวลและก็แก้ปัญหาได้นะคะ จนณเดือนกรกฎาคมนี้คุณได้เก็บเกี่ยวผลงาน คุณมีความสุข ครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ เป็นครอบครัวที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวที่ไม่ทอดทิ้งกันในไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ ครอบครัวของคุณคือเป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งในใจคุณ เป็นที่หนึ่งของคุณเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจ็บกับใครมาก็ตาม ถ้าคุณกลับมาหาครอบครัวของคุณ คุณจะได้รับความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็จะอยู่ในอ้อมกอด อยู่ในความสุขที่มันไม่มีวันจางหาย คือความสุขของครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ทันสถานการณ์เหตุการณ์ก็ให้คุณเดินออกมาจากจุดนั้นแล้วกลับมาหาครอบครัวของคุณนะคะ กลับมาหาความรักที่ใช่ที่สุดในตอนนี้นะคะ และเอ่อในไพ่บอกว่าตัวคุณอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะอยู่ในครอบครัวที่เอ่อเป็นกงสีหรือเปล่า หรือคุณเป็นส่วนสำคัญในในงานของครอบครัวก็ว่าได้นะคะ คุณอาจจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงด้วยนะคะ เป็นคนที่อ่า <coughs> จะชักพาให้ธุรกิจของคุณเนี่ย ของครอบครัวคุณเนี่ยไปสู่เอ่อความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณมีโอกาสที่จะได้ทำกิจการหรือทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันทำให้คุณมองเห็นมองทะลุออกไปข้างนอกได้กว่าเดิมนะคะ ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรให้ครอบครัวของคุณทำแบบไหนทำวิธีการยังไง คุณมองโลกได้กว้างขึ้นนะคะ เมื่อคุณหลุดออกมาจากบ่วงบางบางบ่วงที่คุณ ยึดเหนี่ยวมันไว้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้า ไปกับครอบครัวของคุณหรือไปกับมิตรสหายที่ใช่นะคะ หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนที่ ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับความสำเร็จด้วยกันนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ สอง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า รวมเดือนกรกฎานี้ด้วยนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ make money การทำงานนะคะ ซึ่งทำให้เกิดรายได้ที่งดงามมากขึ้นนะคะ เมื่อคุณปล่อยวางได้ คุณก็จะพบกับหนทางที่สร้างความสำเร็จในเรื่องของความมั่งคั่งและความ มั่นคงในหน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณอีกบ้างนะคะ ลงดีเทลในสำรับ ใหญ่นะคะ เราจะใช้ ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า คุณกำลังเจริญเติบโต คุณกำลังงอกงามในสถานที่ของคุณ ในที่ที่คุณ เอ่อ เป็นอยู่ ในแหล่งของคุณ อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คุณจะได้รับข้อเสนอใหม่ๆ คุณจะได้รับการงานใหม่ๆ การกิจการงานคุณกำลังเติบโตนะคะ คุณกำลังเปลี่ยนถ่ายนะคะ คุณกำลังเปลี่ยนแปลง เอ่อ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจ คุณต้องการพักนะคะ แล้วก็ห่างกันออกมาสักนิด ซึ่งไพ่สำรับแรกเนี่ย สำรับหลักเนี่ย บอกว่าคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาเลยนะคะ สำหรับนี้เขาบอกว่าให้คุณพักใจสักพักนะคะ พักใจเพื่อที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดมุมมองใหม่ๆ เปลี่ยนทิศทางการมองนะคะ จากการเดิน เดินออกมาของคุณนะคะ จากการเดินออกมาของคุณ คุณจะมองเห็นอะไรอีกเยอะมากที่เมื่อก่อนนี้คุณไม่เห็นนะคะ ตอนนี้คุณจะมองอะไรชัดเจนขึ้นนะคะ มากขึ้น เอ่อ เรื่องของจิตวิญญาณ คุณจะพัฒนาด้านจิตวิญญาณของคุณได้ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เตือนคุณอยู่เสมอว่าสิ่งนี้ใช่และสิ่งนี้ไม่ใช่ ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ คุณจะพบกับการเริ่มต้นใหม่ๆ การเงิน การงาน ผู้คนที่ดีกำลังที่จะก้าวเข้ามาหาคุณนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เลยนะคะ คุณไม่ต้องกลัวที่จะก้าวข้ามเหตุการณ์บางเหตุการณ์ออกมา เพื่อออกสู่โลกใหม่ เข้าสู่สถานการณ์ใหม่ๆ เข้าสู่โอกาสใหม่ๆ คุณเลิกกลัวนะคะ แล้วก็ก้าวตัวเองออกมาให้ได้ เมื่อถึงวันนั้นคุณจะมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะ คุณจะมีความสุขกับตัวคุณ คุณจะมีความสุขกับครอบครัวของคุณ สิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่ การเริ่มต้น การงาน ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ให้คุณเตรียมพร้อมสภาพใจ และร่างกายคุณให้พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลส่งมาให้คุณนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณส่งมาให้คุณในในเดือนกรกฎาคมนี้ ให้ชาวราศีมีนนะคะ เริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวเองใหม่ เพื่อที่จะรับอะไรดีๆ เคลียร์ใจให้สะอาด เคลียร์ภาชนะที่จะรองรับอะไรที่ดีเนี่ย เอาไว้ ให้ใหญ่พอ ให้สะอาดพอ ให้ลึกพอนะคะ ที่จะรองรับอะไรที่ใหม่ๆ ดีๆ และเป็นพลังงานบวกนะคะ จะเข้ามาหาชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ อาจารย์มั่นใจนะคะ แล้วก็อยากให้ชาวราศีมีนตั้งต้นนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปนี้วันไหนให้เริ่มนับหนึ่ง หรือถ้าคุณนับหนึ่งมาแล้ว ก็ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปด้วยความ มั่นใจและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีกำลังรอคุณอยู่นะคะ อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมีนประสบกับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ